วิวยามค่ำนะคะ บรรยากาศยามค่ำจาก ร้านอาหาร เดอะสกายแกลเลอรี่ พัทยานะคะ
สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้มาทานอาหารค่ำกันค่ะ ที่ร้าน The Sky Gallery พัทยานะคะ ไปเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ
จากร้านอาหารนี่นะคะ เราสามารถเดินลงบันได ดูบันไดนะคะ สามารถเดินจากบันไดลงไปชายหาดได้นะคะ โอ้จะลึกมาก ดูยามค่ำนะคะ จากร้านอาหารค่ะ ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้าชายฝั่งนะคะ คลื่นกระทบฝั่งค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ลมทะเลเย็นสบาย ลูกค้าที่มารับประทานอาหารก็เยอะค่ะ นะคะ วันนี้เราได้นั่ง ติดทะเลเลยค่ะ ชมวิวทะเล นั่งแถวหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะทานอะไรกัน เครื่องดื่มที่เราสั่งมาแล้วนะคะ เป็นม็อกเทลค่ะ ชื่อว่าเอ่อ Welcome to the Sky นะคะ เออยินดีต้อนรับสู่ท้องฟ้านะคะ นี่ค่ะ สีฟ้า ม็อกเทลนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะชิมดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขนาดหุ้มหลอดมาด้วยนะคะ นี่อะไรเนี่ย <laughs> นะคะ ชิมดูค่ะ น้ำผลไม้รวมกันนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ นี่นะคะ อาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะ ทานแค่นี้แหละค่ะ ค่ำนี้นะคะ เอ่อ ทอดมันปลานะคะ มี ซอสมาด้วยนะคะ มีทอดมันปลามา เอ่อ หกชิ้นค่ะ นะคะ เป็นอันว่าเรามี อาหารคือทอดมันปลานะคะ และเครื่องดื่มค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ ทานค่ำด้วยกันนะคะ คือทอดมันปลาค่ะ เดี๋ยวชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง พร้อม นี่นะคะ เนี่ยชิ้นขนาดนี้ค่ะ ชิ้นก็ไม่เล็กกันนะคะ ซอสนะคะ นี่คือซอสค่ะ ทอดมันปลาค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ ทอดมันปลาร้อนๆมาเลยค่ะ อาหารค่ำนี้นะคะ ที่ร้าน The Sky Gallery พัทยาค่ะ ทอดมันปลา <laughs> ทอดมันปลาค่ะ และม็อกเทลนะคะ Welcome to the Sky ค่ะ อร่อยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศหลักล้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะหนู <laughs> บอกว่าบรรยากาศหลักล้าน <laughs> นะคะ ที่ The Sky Gallery พัทยานะคะ เอ่อ ตอนค่ำบรรยากาศหนึ่งอีก กลางวันก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาแวะนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ กับ รสชาติอาหารและบรรยากาศค่ะ คุณรตี confirm ค่ะ <laughs> ที่ร้าน The Sky Gallery พัทยาค่ะ